สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องของปุ้ยปุ้ยสมัยเยอนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมาแกะกล่องของฝากนะคะทุกคนแชร์นะคะขอบคุณพี่บุญหงนะคะขอบคุณพี่บุญหงนะคะ ช่องพี่บุญหงเนาะ นามสกุลอะไรจำไม่ได้อ่ะพี่บุญหงศรีสมบูรณ์นะคะทุกคนคือเรื่องมันมีอย่างนี้ คือพี่หงนะคะเขาโพสต์รูปแหวนแหวนที่เป็นแหวนพลาสติกนะคะ ออกสีทองทองหน่อยนึงเนาะซึ่งปุ้ยดูแล้วมันน่าสนใจมากเลยนะอันนั้นน่ะเออที่แกโพสต์ว่าอ่ามันเป็นทองพลาสติกกลายเป็นทองอะนะซึ่งมันมันน่ารักมากเลย รู้สึกว่ามันถูกโฉลกมากๆนะกับหลีนะเดี๋ยวก็เลยทักไปถามพี่หงว่าเออ พอจะแบ่งปันได้ไหมไอแหวนตัวนั้นน่ะเพราะว่าปุ้ยชอบมากๆนะคะทุกคนเสร็จแล้วพี่หงก็เลยส่งมาให้นะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่หงนะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยน่ารักอีกแล้ว ขอบคุณพี่บุญหงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็มาถึงตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแหละนะคะ เพิ่งจะได้มาแกะเอาตอนนี้นะทุกคน อันนี้มากเลยนะ เพราะว่าหลับ เมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ ยัง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังช็อกกับเหตุการณ์รถบัสอยู่นะคะทุกคน ก็คือคนที่เขาเสพข่าวไม่มากเขาก็อาจจะนอนหลับสบายนะ แต่สำหรับหลีแล้วนะคะ ยิ่งเสพยิ่งนอนไม่หลับก็ทุกคน เสพข่าวเยอะเกินไปนะคะ นอนไม่หลับ รู้สึกว่าเสียงเสียงที่พ่อแม่เขาร้องไห้เนี่ยมันยังก้องอยู่ในหูเราอยู่เลยนะคะทุกคน นี่เปิดมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทะเดมพี่หงบอกว่ามี ของฝากมาให้อีกด้วยนะคะทุกคนขอบคุณพี่หงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ แล้วพี่บอกมา นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ <laughs> ใส่ซองแดงมาน่ารักมากขอบคุณนะคะพี่หง เดี๋ยวไปดูซองแรกกันอันนี้น่าจะเป็นแหวนที่ผู้อยากได้นะคะ ชะเดิมนี่ทุกคน อันนี้มันเป็นแหวนนะคะ ที่พี่หงว่ามันเหมือนเป็นพลาสติกนะ แต่จริงๆมันดูไม่เหมือนเลยทุกคนนะนี่สวยงามมากๆนะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่านะ เอาข้างไหนดี มันพอจะใส่ข้างไหนได้บ้าง <laughs> เออ ปัญหามันอยู่ที่ว่า จะใส่ได้หรือเปล่า น่าจะได้นิ้วนางอะ ได้ไหมนอลีเอ้ย สรุปคือได้นิ้วก้อย เป็นคนแบบว่า ลีเป็นคนแบบนิ้วใหญ่นะคะทุกคน นิ้วใหญ่มากด้วยความยาว ความยาวความใหญ่ของนิ้วมือนะคะมือ สรุปคือได้นิ้วก้อยนะคะทุกคนในแหวนอันนี้นะ คือมันน่ารักมากเลยนะ มันสีมันจะเป็นเขียวๆนะคะ ออกเหลืองๆนะเนี่ยแหละพูดถึงอยากได้นะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเองจังเลยนะจริงๆประมาณนี้เลย น่ารักดีนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูอันต่อไป เฮ้ยในนี้มีนี่ด้วย อ๋อ เป็นพระ นี่พี่พี่หงทักบอกว่าพระวัด เอ่อ เดี๋ยวนะ วัดช้างให้นะคะ เป็นหลวงพ่อวัดช้างให้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาไปเข้ากรอบนะคะ แล้วก็เอามาห้อยคอนะคะ แทนจี้เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณพี่หงมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน อ่า ลูกประคำ <laughs> พี่หงบอกว่า เอาไว้ใส่ แขนก็ได้ หรือเอาไปมัดผมเวลาที่ลืมยางก็ได้นะ แต่ว่า ดูแล้วถ้าจะขลังนะคะ นะคะดูท่าน่าจะขลังนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูน้อง ขอบคุณที่ส่งของมาให้นะคะ พี่บุญหนขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญอันใดนะคะ ที่มีในโลกนะคะ ช่วยหนุนนำให้พี่หงนะคะ เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ